ไหล่ติดจากการฉีดยา
แต่ตอนก่อนที่จะผ่านไปแล้วนี่เจ้าบ่าวจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ ประตูเงินประตูทอง รู้สึกว่า
ยกได้แล้ว
ต้องหนักหน่อยซองนี้ <laughs> มีมีแอบส่องซองก่อน
ฉีดก็ดีแต่มันผลพวงมันนี่ล่ะ
อ้าวก่อนที่จะเข้าบ้านเจ้าสาวโอ้ย อ้าวนะครับ ตอนนี้เจ้าบ่าวเข้าสู่อย่างของบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะได้ประกอบพิธี นะครับ ไหว้ บรรพบุรุษนะครับ โดยจะมีคุณแม่รันจวนนะครับ ได้นำ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมกับพี่น้องนะครับ ได้ประกอบพิธีทางด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้บรรพบุรุษ รวมไปถึงการปูเรียงสินสอดนะครับ เพื่อเป็นการนับตรวจสอบสินสอดที่จะมาสู่ขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ที่เจ้าบ่าวนำมาให้เจ้าสาวในวันนี้
ไหลเสร็จ ซุปเปอร์
มอบให้กับคุณแม่บุภานะครับ เพื่อเป็นค่าน้ำนม หลังจากนี้นะครับจะได้ ให้ทางคุณแม่รันจวนนะครับ ได้ประกอบพิธีนะครับ
ยกขึ้นดิ ยกได้แล้ว ยก สะดุ้งเลยนะ
วันนี้ฤกษ์งามยามด
คือมันติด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 จากไอ้
ี โอ้มาจากหวยแถลงฤกษ์งามยามดีขอรับถูกหวยแถลงทุกคนจะค่ะ
ฉีดยาไง ฉีดวัคซีน
อ่า
เป็นย้อนแนวเดียวเลยบ่บ่โทษแนวอื่นวัคซีน
เออ อาจุดให้ด้วย
เหมือนป้าอีทอะ
อืมมันไปยินเลยนะทำไม่หนี
เออ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เหมือนป้าอีทอะเคยยกไม่ขึ้น
อ๋อเอาเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะเรียกนะนะ
เออเออเดี๋ยวจำให้
ให้ปู่ย่าตายายเองที่คอยมา
ไอ้ ยังสุดท้ายนี่ไหม
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
เออฉีดไฟเซอร์เป็นเลยนะ
ที่แรกมันแอสตราแอสตราแล้วก็มาไอ้ไอ้ไอ้ที่สองมันยังอีกมันอีก
อืม ซิโนฟาร์มเหรอ
นะโม
เออซิบ่บ่ซิโนฟาร์มบ่ได้ฉีด
โมเดอร์นา โมเดอร์นา
เออโมเดอร์นา
โอ้โหฉีดโมเดอร์นาเอสไฟเซอร์
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ที่แรกฉีดโมเดอร์นา
อะระหะโต
แล้วก็ที่หลัง ที่แรกเต
สัมมาสัมพุทธัสส
ซีซิโนแวค
ซิโนแวค
ะ
ซิโนแวคแล้วก็แอสตรา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ค่อยมาหาไอ้
แอสตราแล้ว
อะ
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ระหะโต
เออ
อ๋อ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นซิโนแวคแอสตรา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไฟเซอร์ อ๋อ
อะระหะโต
สุดท้ายนะมาแล้วเป็นผิดปกติเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
แขนยกบ่ได้อิหยะว่ะ
ปริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันต
กูสิเป็นอัมพาตจนว่าตายนี่วะ
ไม่ติดละเมื่อกี้มันติดอยู่นะ
ุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเตวิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหะเนเทวทุมหิเทเต
อืม
ภุมมาจยันตุเทวา
มันยังหยอกตัวนี้
เออ
สละสละอุสเมยัคคันทัพพนคา
เวลาเราจับนี่เอา เราค่ายตัวนี้เอา เอามือเนี่ยมาค่ายนี่
ทิทันตาสันติเกยัง
เออตัวนี้เออเออตีตัวนี้นะ
มุนิระวะจนัง
เออ
เอามือนี่จับนี่ไว้กัน
สาธโบเมสุนันตุ
อืมบีบตรงนี้
ธรรมัสสวนการโรยัมปทันตา
แก้ได้
ธรรมัสสวนกาโรยัมปทันตา
บีบไปค้างไว้เลย ค้างไว้สักประมาณ
ธรรมัสสวนกาโรอายัมปทัน
นาทีเกินอ่ะ
นับให้เป็นยี่สิบเที่ยนี่
เออเออเนี่ย
เอาขอปู่ย่าตายาย
เออใช่ บีบกระปอยบีบกระปอยเนี่ย
ฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
เออจับมือไปก่อนนะ
มาเรียกผีปู่ย่าตายายก่อน
ใช่เออกดเคลียร์ตัวนั้นแหละ
อ่ะเอาปู่ย่าตายาย
กดเคลียร์ตัวเนี้ย จับไปเคลียร์
ลูกเกิดใหม่ยายหลัง
นวดครึ่งไปเรื่อยมันก็หายได้
ที่มาเจ้าที่เจ้าทาง